ตลาดลานดอกจาน มีอาหารพื้นบ้านหลายๆ เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งของแปลกๆ กินแปลกๆ อยู่ที่แปลกๆ กำลังอลเวงในการเลือก เลือกถืกแมงแหน่บ่แมงแหน่พี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดา ว่าแม่ค้าเพิ่นเก็บมาหลายมื้อครับผม
ครับ
เอาอีกแล้ว <laughs> ห่ามึงเอ้ย
เออ พ่อจู
<laughs> ยังข่มขืนพ่อค้าแล้วบัดนี้ ข่มขืนพ่อค้าแล้วบัดนี้ เอ้า เลือกหน่อหวายพี่น้อง หน่อหวาย หน่อหวาย ข่มขืนพ่อค้า ของผู้เฒ่ามักเด้นะ กินแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัย มันขมพี่น้อง ขมแต่ว่าอร่อย ขมแต่ว่าแซ่บ เป็นยาไปนำ
เอาไปเฮ็ดยาจ้า
เป็นยาไปด้วย ทำยานำ อ๋อ เพิ่นเรียกหวาย เอาขึ้นมาจากฝั่งลาวพี่น้อง ข้ามน้ำโขงมาเทื่อละกระสอบกระสอบเลย นี่เพิ่นเลือกเอาผู้ละ 2 โล 3 โลครับ โลละเท่าไหร่เนี่ย 60 บาท โลละ 60 บาท บ่แพงครับ ส่วนสิหามาได้เข้าป่าโคกหนามเจาะ มดเจาะ ของพื้นบ้านเฮา จากฝั่ง อาหารพื้นบ้าน แลกเปลี่ยนสินค้าพี่น้องไทยกับลาวพี่น้อง แม่น แม่ค้าบรรยายพร้อมเนี่ย <laughs> แม่ค้าบรรยายพร้อมเนี่ย <laughs> แล้วบรรยายพร้อมแม่ค้า เอา
คันกายเพิ่นก็สิเอาออกตัว
เออ แม่นโพด <laughs> เก็บไว้ก่อน
เพิ่นบ่ออกให้ เอาเก็บแล้วเอาเลือดเอง
<laughs>
เอาเลือดเบิดเพิ่นว่า
เออ เอา ซิมซิม ไปไหนน่ะ นั่น นั่น กินแล้วหนี กินแล้วหนี ไปไหนน่ะฮะ กินแล้วหนีเนาะ ไป ห่ามึงเอ้ย ที่มันจักความเนาะหมาน่ะ กินแล้วหนี ซื้อไก่กินมาหนึ่งไปเลยบ่น่ะ ไปเลยว่ะ
โลจักบาทเลยนี่หวาย โอ้ย แม่ค่ะ
โลละ 60 บาทครับ
60
60 60 นั่นถามผู้ใส่หมวกนี่
เอาเก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวก็ได้สอบนะ มันจะไง
มันเหลือบ่หลายนะคะ เพราะว่าลูกค้าหนูมาเอา
เดี๋ยวทีล่ะ
เออ พุ้น ลาวกำลังตีอยู่ ลาวกำลังตีอยู่
เพิ่นมาเอาไว้
ตีออก ตีออก <laughs> โอ้ย พี่น้อง ออนซอน ตลาดลานดอกจานอยู่ใกล้พระเจ้าตากสินพี่น้อง พุ้น ตลาดใหญ่ฝั่งพุ้น แต่ว่านี่แม่ค้าลาวมาเทก่อน เทก่อนขึ้น
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาหลาย
เทก่อนขึ้น ลูกค้ามาลัดอยู่ทางพอดี ลูกค้าลัดอยู่ทาง
เดี๋ยวสิเอามาให้รอบใหม่ค่ะ รอบนี้ย้านมันบ่พอเงิน บ่พอเงินแม่
โลละ 60 บาทพี่น้อง บ่แพงครับ โลละ 60 บาท โลละ 60 บาทครับ บ่แพงเนาะครับ
โลละ ก็ส่งให้ 40 ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเก็บภาษีหนูเลยอะค่ะ
ข้าวนี่ ราคาส่ง 40 ราคาขาย 60
บ่ เดี๋ยวจั่งคุยกันค่ะ
ครับ
แต่หนูขอ แม่น เพิ่นมาเก็บภาษีหนูได้มื้อนี้ ปกติเอาขึ้นมาน่ะเพิ่นบ่ให้เสียภาษีแหม มื้อนี้เพิ่นมาเก็บภาษีค่ะ
มันได้ผู้เก็บรัวๆ เลย
จ้า
ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม ช่องนางเอก นางเอกประจำพี่น้อง ประจำช่อง ต้องเบิ่งผู้นี้
ค่ะ
นางเอกประจำช่อง นางเอกประจำช่อง ต้องหันหน้าใส่แสงจั่งงาม
ดูหน้าเด้อ มัน